มีฐานมีอะไรอยู่ใช่ไหม
ครับมีฐานครับที่นี่คนเดียวนะ ก็จะมีคนหลังครับจะเป็นสีแดงใช่ไหมลูก เรามีทับเป็นไงลูก
ไม่สบายใช่ไหมเป็นไข้เหรอ เป็นอะไรตัวเด็กเองเป็นเสี่ยง
ว่า ครับ
ก็จัดให้นั่งที่เหมาะสมแล้วกัน
ครับ
ไม่ให้นั่ง
ลูกไม่ได้ฉีดประมาณนี้ครับที่เราตั้งไว้
นี่กี่โมงแล้ว
ทั้งสองฝั่งครับ
อ๋อ
มาฉีด
รอบสองรอบสองรอบสอง รอบสอง อันนี้เราก็จัดไม่เกิน
เลยจะไม่ค่อยเป็น นานาจิตตังนะครับแต่ว่าอย่างที่ว่าคือถ้าเด็กคนไหนที่ ยังไม่สบายใจ ก็จะเป็นการเข้า ก็อสมของหมู่บ้านแล้วก็ส่วนใหญ่แม่บ้านแม่ค้าก็จะเป็นคนในชุมชนอยู่แล้ว ปกติจะมี
เชิญเชิญเชิญหัวหน้าสอน
อ่าสี่หรือห้าร้านประมาณ มีทั้งหมด เป็น ก็เป็นเป็นน้ำที่ ก็เพราะว่าปกติแล้วจุดจุด
ครับตาม
จะโต้ตอบกันได้ ครับแต่ว่าในถ้ามีหน้างานจริงก็จะเป็นมุ้งครอบ ครับแล้วก็จะมีฉากกั้นมุ้งครอบ
ผมเคยเห็นเขาใช้ลังเบียร์ ลังเบียร์แต่มันไม่มีเบียร์อยู่ไหมนะ
มันมันมันน่าจะกระจายแรงครับมันน่าจะกระจายแรงที่จะสุ่มตรวจก็จะกันไว้ไว้โซนนี้ก่อนเพราะจะไม่ไอ้ชุดตรวจเล็กๆสั้นๆครับจะเป็นท่านลองดูในคลิปก็ได้ อย่างเงี้ยครับก็จะขึ้นอย่างเงี้ยครับ
นะคะพี่ยุทธ
อ่าพี่รันพี่รันครับคุณได้ไปต่อ อ่าคลิกเรียบร้อย
ไปแปะ
ใช่ใช่ไปแปะพอแปะปุ๊บมันก็จะเนี่ยครับก็รอผลอ่าน
ค่ะ อันนี้คือนะรอรอถ้าสีแดงเคลื่อนไปเต็มก็โอเคค่ะผลก็จะออกเรียบร้อย
คือสีแดงเคลื่อนถึงตัว C ก็ถือว่า อ่าไม่ติดเป็นของ
พี่สมบัติอะไรพี่นุช
ขอตังค์นะครับ
ตั้งหายใจนะ อีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง เงยหน้า ไปได้ค่ะ พี่รันผ่านค่ะ ผล
การจัดการเรียนการสอนในการเปิด on site ในครั้งนี้ของโรงเรียน
ครับ ก็สำหรับโรงเรียนค่ายบางระจันวิทยาคมครับก็ได้มีการดำเนินการในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการเปิดภาคเรียนนะครับโดย แบ่งเป็นในลักษณะสามส่วนนะครับก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของการป้องกันและก็การคัดกรองนะครับโดยมีการได้แบ่งในส่วนของนักเรียนนะครับเป็นสามสีก็คือสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะครับสีแดงก็คือนักเรียนยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วก็ทางครอบครัวยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับสีเหลืองก็คือนักเรียนนะครับหรือผู้ปกครองเนี่ยนะครับจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ฉีดวัคซีนแต่อีกฝั่งยังไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยเราก็จะจัดเป็นเฝ้าระวังปานกลางก็คือสีเหลืองนะครับและสุดท้ายก็คือสีเขียวเนี่ยก็คือนักเรียนฉีดวัคซีนแล้วก็พ่อแม่ก็ฉีดวัคซีนนี่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำนะครับซึ่งในการตรวจคัดกรองของเราเนี่ยนะครับก็จะมีการตรวจ หนึ่งครั้งต่อในรอบสิบสี่วันนะครับโดยสีแดงเนี่ยเราจะให้มีการตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสีเหลืองจะมีการตรวจคัดกรอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สีเขียวเนี่ยมีการตรวจคัดกรอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือเป็นการเตรียมการส่วนคณะคุณครูแล้วก็บุคลากรนักการนักพัฒนาต่างๆเนี่ยเรามีการตรวจ เอ ที เค เนี่ยนะครับตลอดทุกครั้งนะครับสิบสี่วันต่อหนึ่งครั้งนะครับส่วนนักเรียนที่มาเรียนเนี่ยนะครับเราก็มีการจัดการเรียนนะครับโดยในสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยเป็นการมา ทีละห้องนะครับแล้วก็ เช่นม หนึ่ง มาม สอง ถึงม หก เนี่ยก็จะออนไลน์แล้วก็ on hand อยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ในสัปดาห์ที่สองจะมีการเป็นการจับคู่ก็คือนักเรียนในระดับกลุ่มที่หนึ่งก็คือม หนึ่ง กับม สี่ ม สอง กับม ห้า ม สาม กับม หก ก็จะมานะครับแล้วก็จะมีการสลับกันมาเรียนในลักษณะแบบนี้ส่วนหลังวันที่ สิบห้า จะมีการเรียน on site นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในเรื่องของความ มั่นใจของผู้ปกครองนะครับถ้า ผู้ปกครองคนใดนักเรียนคนใดที่ยัง ไม่มั่นใจนะครับในเรื่องของการเรียนเราก็เปิดโอกาสในเรื่องของการให้นักเรียนสามารถที่จะออนไลน์แล้วก็ on hand คู่ขนานกับการเปิด on site ของโรงเรียนนะครับส่วนนักเรียนที่เป็นนักเรียนกลุ่มเสี่ยงสูงก็คือกลุ่มสีแดงเนี่ยในห้องเรียนเนี่ยเราก็จะมีการจัดที่นั่งนะครับในโซนที่ออกจะห่างจากเพื่อนไปเล็กน้อยนะครับเพื่อความปลอดภัยแต่ว่าทั้งนี้ก็ตามเนี่ยนะครับกลุ่มสีแดงเนี่ยก็จะมีการตรวจ เอ ที เค ในทุกครั้งที่มีการตรวจก็คือ สิบสี่ วันต่อหนึ่งครั้งดังนั้นในมาตรการของโรงเรียนค่ายบางระจันวิทยาคมเนี่ยก็ต้องกราบขอบพระคุณไปถึงในส่วนของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทองนะครับท่านศึกษาธิการจังหวัดสิงห์บุรีนะครับรวมไปถึงฝ่ายปกครองประกอบไปด้วยท่านนายอำเภอนะครับท่านปลัดแล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลค่ายบางระจันแล้วก็ส่วนของสาธารณสุขนะครับอำเภอค่ายบางระจันที่ช่วยสนับสนุนในเรื่องของชุดตรวจบุคลากรที่มา ฝึกปฏิบัติให้กับคุณครูของเราซึ่งในการตรวจครั้งต่อไปก็จะมีคุณครูของเราเป็นผู้ตรวจแล้วก็ผู้แทนของนักเรียนคือคณะกรรมการนักเรียนเป็นผู้ที่เป็นผู้ตรวจครับเพื่อ มุ่งมั่นในเรื่องของการป้องกันและก็สร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ประเด็นสำคัญของเรียนค่ายบางระจันก็คือเน้นในเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียนแล้วก็คุณครูแล้วก็ผู้ปกครองเป็นหลักครับ
ครับก็วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับพฤศจิกายนก็เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะครับของปีการศึกษา สองทับหกสี่นะครับ ก็มีโรงเรียนในจังหวัดสิงห์บุรีของเรานะครับ ซึ่งเปิดแบบ on site นะฮะรวมทั้งสิ้นก็แปดโรงเรียนนะครับ ทีนี้ในการเปิดเรียนของโรงเรียนเนี่ยนะครับก็จะมีมาตรการซึ่งทาง จังหวัดนะครับ ออกมานะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มาตรการการ ฉีดวัคซีนของคุณครูนะครับแล้วก็บุคลากรซึ่งอย่างน้อยเนี่ย ต้องฉีดนะครับ ไม่น้อยกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมทั้งนักเรียนของเราด้วยนะครับนักเรียนของเราเนี่ยในจังหวัดสิงห์บุรีฉีดไปแล้วถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับส่วนการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนนะครับทั้งแปดโรงเรียนที่เปิดนำร่องในวันที่หนึ่งวันนี้นะครับ โดยสรุปนะครับในภาพรวมก็คือการจัดการเรียนการสอนก็จะมี โรงเรียนที่ให้นักเรียนมานะครับสลับวันอย่างเช่นสลับ วันคู่นะครับวันคู่อย่างเช่นหรือวันคี่อย่างเช่นวันที่หนึ่งวันนี้นะนักเรียนที่ มีเลขคี่เลขประจำตัวคี่ก็จะมาวันนี้นะครับมาเรียนวันนี้นะครับส่วนนักเรียนที่วันคู่ก็จะมาวันคู่นะครับหรือบางโรงเรียนนะฮะในแปดโรงเรียนเราเนี่ยก็จะจัด สลับชั้นเหมือนกันนะครับอย่างเช่นอาทิตย์นี้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะครับก็จะให้เด็กนักเรียนมา เป็นบางชั้นนะครับเริ่มตั้งแต่ ชั้นม หนึ่งนะครับพรุ่งนี้ชั้นม สองม สามม สี่ม ห้าก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะ ส่วนวันอาทิตย์ถัดไปนะครับก็จะจัด นะครับก็จะเป็นเลขคี่นะครับอย่างเช่นม หนึ่งกับไปคู่กับเลขคู่ม สี่นะครับวันถัดไปก็ม สองไปคู่กับม ห้า ม สามไปคู่กับม หกนะครับเพื่อ ที่จะดูนะครับว่าการจัดการเรียนการสอนแบบนี้เนี่ย จะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดของเราเนี่ยนะครับ อาทิตย์ที่สองนะครับท่านก็จะประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อวางแผนนะครับดูว่าจะเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าซึ่งจังหวัดสิงห์บุรีของเราโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดนะแล้วก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ได้ดำเนินการตามมาตรการนะครับของ กรมควบคุมโรคนะครับของ กระทรวงศึกษาธิการและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะอย่างเคร่งครัดนะครับรวมทั้งผู้บริหารโรงเรียนของเราด้วยนะครับเท่าที่ผมออกมาตรวจเยี่ยมนะครับก็ทราบว่า ทุกโรงเรียนนะทั้งแปดแห่งเนี่ยได้ดำเนินการตามมาตรการเคร่งครัดเป็นอย่างยิ่งครับก็ ก็ขอให้ผู้ปกครองทุกท่านนะครับสบายใจได้นะครับในช่วงแรกที่เปิดเรียนแบบ on site ครับขอบพระคุณครับ
แล้วอีกนิดนึงถ้าเกิดถ้าคิดว่ามาตรไอ้โรงเรียนต่างๆที่เปิดนำร่องมาเนี่ยประสบความสำเร็จ คาดว่า สิงห์บุรีเราจะเปิด on site ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งจังหวัดได้ประมาณเมื่อไหร่
ผมคิดว่านะครับถ้าช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์นี้นะฮะที่เปิดเรียนของเราไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมานะครับ ผมคิดว่าวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับ โรงเรียนในจังหวัดสิงห์บุรีของเราเนี่ย ไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องเปิดเรียนแบบ on site ได้ครับผมผมเชื่อมั่นอย่างนั้นเพราะว่าทางสาธารณสุขนะครับทางปกครองนะครับทางกระทรวงศึกษานะครับ ได้ลงไปกำกับดูแลแล้วก็วางมาตรการตรงนี้อย่างเข้มข้นนะครับคิดว่าสามารถที่จะเปิด วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนแบบ on site ได้ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบครับผมขอบคุณครับ
อันนี้